สวัสดีค่ะ โชว์หน้ากันหน่อย แต่งหน้าเขาแต่งหน้า วันนี้จะรีบขนาดรีบก็ยังอยากจะเม้าท์มอยนะคะ จะไปเรียนโยคะค่ะ จะเม้าท์มอยเรื่องอะไรดีนะ นี่ตัดผมทรงใหม่ มีแต่คนบอกว่าตัดผมสั้นอย่างนี้ดีมาก เข้ากับบุคลิก เป็นดูเท่ มีสไตล์ มีสไตล์ ก็เลยคิดว่า ต่อไปนี้จะไว้ผมสั้น แต่ก็เดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็ไว้ยาวเองแหละ ก็จะสลับกันไป คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องทรงผมกันเลยดีกว่าเนาะ คือ บางคนเขาก็ไว้ทรงเดียวตลอดเนาะ แต่ก็มันคือเหมาะกับเขามากแล้วอะ แต่ทำไมเขาไม่ลองไว้ทรงอื่นบ้างเนาะ คือแล้วก็ยาวเท่าเดิมด้วยนะ แสดงว่าเขาต้องคอยตัดคอยเล็มมันตลอดเวลาเนาะ ยาวขึ้นมานิดนึงก็ตัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็โอเคนะ มันก็เหมาะกับเขาแล้ว แต่ว่า เราก็แค่คิดแทนเขาเองอะว่า เขาไม่เบื่อหรอ เพราะว่านี่นะ ถ้าไว้ผมทรงเดิมอยู่ตลอดเวลานี่ไม่ได้นะ ไม่ไหว ต้องเปลี่ยน เป็นคนชอบเปลี่ยนแปลงอะ ถ้ารู้สึกว่าซ้ำๆแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เบื่อ ก็จริงๆอะไว้ได้ทุกทรง เป็นคนที่โชคดีที่ไว้ผมทรงได้ทุกทรง ไม่ว่าจะสั้นจนหัวเกรียนหัวกุดยังไงก็ แต่อย่าอ้วนเกินไปนะ เพราะถ้าอ้วนเกินไปแล้วผมสั้นๆอ่ะ มันจะอืดๆ มันจะกลมๆอืดๆ น่าเกลียดมาก <laughs> แต่จริงๆชอบทรงนี้ที่สุด คนที่ไว้ผมทรงเดิมตลอดเวลาได้ แล้วก็เข้ากับใบหน้าเขาก็มีหลายคนนะ ที่เป็นผู้ประกาศข่าวทางทีวีอ่ะ เช่น ก็หลายคนนะ แต่ก็ดูเหมาะกับเขาจริงๆอ่ะ คือเห็นแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าเป็นเขา เป็นคุณเธอเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ ส่วนเอกลักษณ์ของเราก็คือเปลี่ยนเรื่อยๆ <laughs> คลิปนี้คุยเรื่องทรงผม แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะรีบไปเรียนโยคะแล้ว ตอนนี้เป็นนักเรียนแล้วเดี๋ยวค่อยไป take course เพื่อที่จะเป็นครูอัปเกรดขึ้นไปอีก เพราะว่าการที่เราจะไปสอนเขาเนี่ย มันก็จะต้องแบบ มันก็ต้องมีภูมิแน่นๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่เอะอะนิดหน่อยไปสอนเขาแล้วเดี๋ยวโดน มันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ ก่อนจะไปสอนเริ่มต้นคอร์ส รับคอร์สใหม่ที่จะสอนคนนะฮะ จะต้องไปอัปเกรด ไป เรียนเพิ่มเติม อีกสัก200ชั่วโมง แล้วได้ RYT นะคะ แล้วก็ RYT ก็คือสามารถสอนได้รอบทั่ว คือเป็นเขาเรียกเป็นคอร์ส international อ่ะ คือประเทศไหนก็ยอมรับรู้ว่า เออ นี่คือจบคอร์สครูโยคะมา 200 ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็คุยเรื่องทรงผม และเรื่องโยคะ สวัสดีจ้ะ